Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูฟังข้าวอีกครั้งในรายวิชา ภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะลูกนะเรายังอยู่ในหัวข้อของ hobbies นั่นเองค่ะ ก็คืองานอดิเรกของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างนักเรียน ค้นหางานอดิเรกของตัวเองที่เป็นภาษาอังกฤษเจอหรือยังคะไม่ว่าจะเป็น listen to music, read a book หรือว่าจะเป็นพวกกีฬาต่างๆนะลูกนะ ก็แล้วแต่คนนะคะว่าใครจะชอบทำอะไรนะลูกนะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะกลับไปเข้าบทเรียนในเรื่องของ hobbies นะคะ เราก็ต้องทำอะไรคะ ท่องคำศัพท์ใช่ไหมลูกค่ะ เราต้องมาท่องคำศัพท์กันก่อนนะคะ แล้ววันนี้คุณครูจะพาทำชีตนะคะ ชีตของเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ ที่นักเรียนได้รับไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำนะลูกนะ แต่ก่อนอื่นเอาสมุดคำศัพท์ขึ้นมาก่อนได้เลยค่ะคำศัพท์นะคะ วันนี้ก็มี 6 คำเช่นเคยค่ะ แต่ว่าเราเดินทางกันมาไกลมากแล้วนะลูกนะ เพราะว่าเราท่องคำที่ 91 ถึงคำที่ 96 แล้วนะคะในวันนี้ มาดูคำที่ 91 ค่ะ คือคำว่า fish F I S H fish แปลว่าปลานั่นเองค่ะ ถัดมานะคะคำที่ 92 คือคำว่า sharp sharp S H A R P sharp แปลว่าอะไรลูก คมนั่นเองค่ะ ถัดมาคำที่ 93 คือคำว่า musical musical M U S I C A L musical แปลว่าดนตรีนั่นเองค่ะ อ่ะ บางคนรู้อยู่แล้วว่าคำว่า music ก็แปลว่าดนตรีถูกไหมลูกค่ะ ถัดมาคำว่า instrument instrument I N S T R U M E N T instrument แปลว่าเครื่องดนตรีนั่นเองค่ะ ถัดมาคือคำว่า brass brass B R A S S brass แปลว่าทองเหลืองนะคะ ทองเหลือง และคำสุดท้ายคือ percussion percussion P E R C U S S I O N percussion คือการเคาะนั่นเองค่ะ ถัดมาให้นักเรียนเอา hobby ขึ้นมาได้เลยค่ะ หนังสือ Guess What Activity Book ของเรานะคะ เรื่อง hobbies นะลูกนะ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ อยู่ในหน้า 63 นั่นเองค่ะ หน้า 63 นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 63 ได้เลยค่ะ หยิบขึ้นมาหรือยัง เปิดขึ้นมาหรือยังคะ หน้า 63 ของเราเนอะลูกนะ อ่ะ เปิดมาที่หน้า 63 ของเรานะคะ จะเจอนี่เลยค่ะ evaluations นั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า look and complete the Venn diagram, then answer the questions. ให้นักเรียนดูนะลูกนะ ดูแล้วก็ให้นักเรียนเติมค่ะ เติมประโยคให้สมบูรณ์ในไดอะแกรมที่เขาใส่ลงมานะลูกนะ มาดูกันซิไดอะแกรมมีใครบ้าง มีคนแรกคือเอมี่ คนที่สองคือออสการ์ แล้วก็มีวันต่างๆที่เขาทำกิจกรรมนะลูกนะ แล้วก็มาดูว่าเอมี่ชอบทำอะไร ออสการ์ชอบทำอะไร มีอะไรที่เขาชอบทำเหมือนกันบ้าง เห็นไหมพอมันเป็นวงกลมสองวงใช่ไหมลูก สิ่งที่เขาชอบทำอยู่แล้วที่ต่างกันสองอัน แล้วก็สิ่งที่เขาชอบทำเหมือนกันสองอันนั่นเองค่ะ อย่างอันแรกที่เอมมี่ชอบทำคือ play badminton นั่นเองค่ะ เห็นไหมลูก อยู่ใน Monday morning นั่นเองค่ะ Monday morning มีเอมมี่ที่ชอบเล่นแบดมินตัน อีกอันนึงที่เล่นไม่เหมือนออสการ์คืออะไรลูก คือ the guitar นั่นเองค่ะ play the guitar นั่นเองค่ะ นี่เลย ในวัน Thursday afternoon นั่นเองค่ะ ในวันพฤหัสตอนบ่ายนั่นเองลูก ถัดมาเรามาดูที่ออสการ์ก่อน ออสการ์ชอบทำอะไรคนเดียวบ้าง ชอบทำอะไรที่ไม่เหมือนเอมมี่ อย่างแรกเลยคือ play table tennis นั่นเองค่ะ play table tennis ถัดมาอย่างที่สองนะคะ oh sorry play table tennis เขาเล่น Monday morning เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาอันที่สองคือ do gymnastic ค่ะ do gymnastic เขาชอบเล่นวันไหนลูก Thursday วันพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ เหมือนกันเลย Thursday afternoon ก็คืออะไรลูก วันพฤหัสตอนบ่ายนั่นเองค่ะ แล้วสิ่งที่เขาชอบทำเหมือนกันจ้ะ ดูในตารางสิคะ คือ play the piano play the piano คือชอบเล่นเปียโนเหมือนกัน และอันสุดท้ายก็คือ do karate นั่นเองค่ะ ชอบเล่นคาราเต้เหมือนกัน The play the piano ชอบเล่นเหมือนกันแต่วันเขาต่างกันนะลูก อย่างเอมี่นะเขาจะเล่น Tuesday after school ก็คือวันอังคารหลังเลิกเรียน แต่ถ้าเป็นออสการ์เนี่ยจะเป็น Friday evening ก็คือวันศุกร์ตอนเย็นนั่นเองค่ะ ส่วน do karate นะคะออสการ์จะเป็น Tuesday after school ก็คือวันอังคารหลังเลิกเรียน แต่ถ้าเป็นเอมมี่เนี่ยก็จะเป็น Friday evening ก็คือวันศุกร์ตอนเย็นนั่นเองค่ะ ถัดมาลงมาดูข้างล่างกันนะคะ เขาบอกว่า Does Amy play the piano on Tuesday? เอมี่เนี่ยเล่นเปียโนในวันอังคารใช่ไหม แล้วเขาก็ตอบว่า Yes, she does เพราะอะไรลูกตามตารางเลยใช่ไหมคะ ที่เขาเล่นเปียโนวันอังคารนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 2 Does Oscar play the piano on Tuesday?
ออสการ์เนี่ยเล่นเปียโนในวันอังคารใช่ไหมลูก ข้อนี้ตอบ No, he doesn't เขาไม่ได้เล่นเปียโนวันอังคารนะคะ ตามตารางที่เราเนี่ยดูกันไปเมื่อตะกี้นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อ 3เขาถามว่า Does Amy do karate on Friday? เอมี่เนี่ยเล่นคาราเต้ในวันศุกร์ใช่ไหม ข้อนี้ตอบ Yes, she does นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เขาถามว่า Does Oscar do karate on Tuesday? ออสการ์เนี่ยได้เล่นคาราเต้ในวันอังคารใช่ไหมลูก ข้อนี้ตอบ Yes, he does นั่นเองค่ะ ใช่ เขาเล่นคาราเต้ในวันอังคารตามตารางที่เราดูเมื่อตะกี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ ข้อที่ 2 นะลูกนะ เขาบอกว่า Look at activity 1 complete the sentence about Oscar อันนี้เป็นเรื่องของออสการ์คนเดียวนะคะ แล้วก็ทำประโยคให้สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 เขา blank เอาไว้แล้วก็ table tennis after school เขามีไหมลูกเล่น table tennis after school ตรงไหม ตรงตามตารางไหมคะ ข้อนี้ตอบอะไรลูก He doesn't play นั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไร เขาเล่น table tennis ตอนไหนคะ Monday morning นั่นเองค่ะ ในวันจันทร์ตอนเช้านะลูกนะ ถัดมาข้อที่ 2 ค่ะ เขาจุดๆ karate in the morning ใช่ไหม ข้อนี้ก็ตอบ He doesn't do karate in the morning เขาไม่ได้เล่นคาราเต้ในวันอะไรคะ วันใน sorry ในตอนเช้านะลูกนะ เพราะว่าอะไร เขาเล่นในวันอังคารใช่ไหม ตอนไหน วันอังคาร after school นั่นเองค่ะ ถัดมา ข้อที่ 3 จุดๆ gymnastic on Wednesday เขาเล่นยิมนาสติกในวันพุธใช่หรือเปล่า ข้อนี้ตอบ ไม่ใช่นะลูกนะ เราต้องตอบว่า He doesn't do gymnastics on Wednesday เขาไม่ได้เล่นยิมนาสติกในวันพุธนะคะอ้าวแล้วอย่างนี้เขาเล่นยิมนาสติกในตอนไหนลูก ยิมนาสติกเขาเล่นในวันพฤหัสนั่นเองค่ะ afternoon ถัดมาข้อ 4 ค่ะ จุดๆ the piano on Friday คือเล่นเปียโนใน Friday ข้อนี้ต้องใช้อะไร He plays ค่ะ เพราะว่าเขาเล่นเปียโนในเย็นวันศุกร์นั่นเอง โอเคค่ะ เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนคะ เสร็จแล้วคราวนี้ให้นักเรียนนะคะ เอาใบงานนะลูกนะของเดือนธันวาคมนะคะ ขึ้นมาเลยที่นักเรียนรับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้านี้เลยนะลูกนะแผ่นที่ 1 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถ้านักเรียนยังทำไม่เสร็จหรือว่ายังไม่ได้ส่งเนี่ยนักเรียนสามารถทยอยมาส่งได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลยนะลูกนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ในการให้นักเรียนหยิบชีตขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาพาทำไปพร้อมๆกันนะคะรีบหยิบขึ้นมาเลยนะลูกนะ เอาขึ้นมาเลยอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ เรามาเริ่มทำไปกันพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ เขาบอกว่าดูรูปภาพแล้วตอบคำถามด้วย yes or no นั่นเองค่ะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นรูปภาพที่เขาให้มา และทางด้านขวามือเนี่ยเป็น sentence นะคะ หรือว่าประโยคคำถามนะลูกนะ ให้เราดูรูปภาพแล้วก็อิงกับประโยคคำถามแล้วก็ตอบนะคะ อย่างแรกเนี่ยเขาถามว่า are you a student คุณเป็นนักเรียนใช่ไหม ถาม you ตอบ I ใช่ไหมลูก แล้วก็กริยาผันตามประธานนะคะ แล้วดูรูปซิใช่ไหมข้อนี้ตอบ yes I am นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เขาถามว่า are they flower พวกมันเนี่ยเป็นดอกไม้ใช่หรือไม่นั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบอะไรคะ ประธานคงรูปใช่ไหมลูกกริยาก็ต้องคงรูปเช่นเดียวกันก็จะเป็น yes they are ถัดมาข้อที่ 3 นะคะ is he a teacher เขาเนี่ยเป็นคุณครูใช่ไหม แต่ว่าในรูปภาพเป็นอะไรคะ คุณหมอใช่ไหมคะนักเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่า no he isn't ไม่ใช่เขาไม่ใช่คุณครูค่ะ แต่เขาเป็นอะไรคะ he is a doctor นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อ 4 ค่ะ is she my grandmother Is she my grandmother หล่อนน่ะเป็นคุณยายของฉันใช่ไหมนั่นเองค่ะดูซิดูรูปภาพเป็นคุณยายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ yes she is ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ is it a rabbit มันเป็นกระต่ายใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นอะไรคะ น้องแมวเหมียวใช่ไหมลูก ก็ต้องตอบว่า no it isn't no it isn't ไม่ใช่นะจ๊ะ แต่ it is a อะไรคะ it is a cat นั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้อง thank you for attention ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ นักเรียนคะและเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย